สวัสดีค่ะ วันนี้ที่สวีเดนนะคะ เราจะทำแยม <laughs> ไปเก็บบัก lingon มานะคะนี่ บักอะไรนะ blackcurrant นะคะ แล้วก็ redcurrant นะคะ เขาเอิ้นว่า lingon เนาะอยู่ที่สวีเดนนะคะพ่อแม่พี่น้อง ภาษาสเวนเนาะ <laughs> บัดนี้ก็มาปิดขวัญมันออกนะคะ ปิดขั้วมันออกให้หมดนะคะ เด็ดขั้วว่าแม่นปิดขั้วว่าภาษาไทยวันละคำเนาะ แล้วเราก็สิเอาไอ้บลูเบอร์รี่แช่แข็งน่ะ อันบลูเบอร์รี่นี่ก็เก็บมานั่นล่ะค่ะ อันราสเบอร์รี่น่ะก็คือกัน เก็บมานะคะ แล้วเราก็จะเอามาทำแยมเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เฮ็ดแยม เฮ็ดแยมบักเบอร์รี่รวมเนาะค่ะเนาะมีผลไม้สี่ชนิดนะคะ อยู่ในแยมนี้ <laughs> จั่งซี้เอาไปตั้งไฟเลยค่ะบ่ต้องใส่น้ำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เทใส่กันแล้วก็เอา เดี๋ยวจะเอาไปตั้งไฟนะคะ ให้มันละลาย น้ำมันออกมาเองค่ะบ่ต้องใส่น้ำ ค่ะ อยู่ประเทศสวีเดนก็อุดมสมบูรณ์ด้วยผลไม้ป่าเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องตามที่เราทราบกันนั่นล่ะค่ะ <laughs> เอามาเฮ็ดแยมนะคะมื้อนี้มาทำแยมค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มละลายแล้วนะคะอันน้ำละลายออกมาจากผลไม้นะคะ โดยไม่ต้องเติมน้ำให้ยากเลยค่ะ หม้อเดือดปุดๆนะคะคนไปเรื่อยๆ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเด้อค่ะเด้อ เราจะต้องเติมน้ำตาลลงไปนะคะ
ตึงตึง
อ่ะตอนนี้เธอใส่น้ำตาลลงไป
เดี๋ยว
มันพอใส่หรือบ่นี่
พอใส่แล้วจ้า
เขาเรียกว่าน้ำตาลอะไรนะ น้ำตาลแยมเหรอ
มันคือน้ำตาลสำหรับทำแยมมันมีเพคติน
อ๋อ
นี่
ค่ะที่สวีเดนเขาตรงนี้เนาะเพราะว่าบักแบรี่มันหลาย <laughs> บักเบอร์รี่อยู่นี่สี่อย่างพู้นเด้อค่ะนี่นะ
เธอทำเธอชิมดูนะว่ามันหวานหรือยังถ้าไม่งั้นเธอก็เพิ่ม
เออ โอเค ค่ะ คนไปเรื่อยๆ อย่าได้หยุดนะคะในขั้นตอนนี้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้แยมมันกำลังเข้มข้นนะคะกำลังจับตัวกันเข้มข้นค่ะถ้าเราบ่คนบ่อยๆ มันก็จะไหม้ก้นหม้อได้นะคะ แยมมันก็จะไม่อร่อยค่ะใกล้สิพอแล้วล่ะค่ะนี่ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวปล่อยไว้ให้เย็นก็จะเป็นแยมแยมนะคะเอานี่ก็คือวิธีถนอมอาหารเด้อค่ะเด้อทำแยมง่ายๆค่ะ